คนดีและคนไม่ดีก็อยู่ในคนคนเดียวกันหากเรามองคนอื่นเป็นคนไม่ดีเราต้องทวนกระแสกลับมาดูตัวเองว่าไอสิ่งที่เขาไม่ดีนั้นตัวของเราเองมีไหมมองทุกคนให้เหมือนกับมองตัวของเราเขามีความอิจฉาลิษยาเราล่ะมีไหมเขาอยากได้อยากมีเราล่ะมีไหม เขาอยากฟังแต่คำสารเสริญเยินยอเราละ่ะมีไหมเราเคยผิดพลาดอะไรมาเขาก็เคยผิดพลาดกันมาเหมือนเหมือนกันกันกบเราทุกคนต่างก็เคยผิดพลาดกันมาด้วยกันทางนั้นที่มันทำผิดพลาดก็เพราะว่ามันไม่รู้ถ้าหากว่ามันรู้แล้วใครล่ะจะกล้าทำผิดอย่ามัวไปเสียเวลากับการมองความผิดพลาดของคนอื่น